อร่อยอร่อย
อร่อยจริงๆทำไมทำไมทำไมเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
น้องที่เคยไปเก็บขยะด้วยกัน
น้องที่ไม่ใช่ คือเราไปยืมเงินเขาแล้วก็น้องก็มาทวง
ไม่ใช่
เออ <laughs> น้องอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ อยู่มาลาโกนี่เอง
อ๋อตรงไหนอะมาราโบ อ๋อเรารู้จักกันไหม สมน้ำหน้ากู
นี่คือถ่ายนี่ตัดไหมคะ
<laughs>
ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไรที่น่าสนใจทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ไกลแค่ไหนจะดันด้นไป ไปด้วยรู้ด้วยกันนะกับ Channel BANG SAY
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีกเช่นเคยกับ BANG SAY นะครับวันนี้ BANG SAY มาอยู่ที่ร้านรีเล็กนะครับหรือร้านรีรีรีเล็กนะครับของเอ่อเขาญี่ปุ่นนะครับหรือบ้านฮาปานะฮะท่านท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยมานะฮะที่นี่มีขายเบอร์เกอร์มีขนมกิน เล่นนะครับไหนแต่ว่าไปดูว่าร้านนี้ก็ขายอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกับ BANG SAY let's go
ร้านอยู่ที่มารุโบตกนะฮะอาจจะเป็นชื่อย่อยของหมู่บ้านก็คือเขาญี่ปุ่น หรือภาษามาลายูเรียกว่าบุเกอิปงฮะ ครับก็ ในร้านก็จะมีขายพวกเบอร์เกอร์ แล้วก็พวกอาหารทานเล่น แล้วก็น้ำ น้ำชาพวกนี้ฮะเล็กๆน้อยๆแต่เป็นแต่จะแนะนำให้เป็นเบอร์เกอร์พวกไก่ homemade เนื้อ homemade พวกนี้จะเป็น signature ของร้านนะครับ ครับก็ตัวอื่นก็จะเป็นเนื้อรอมลีแล้วก็จะเป็นไก่พวกไข่ครับแล้วก็จะมีเบอร์เกอร์ signature อีกตัวหนึ่งก็คือเบอร์เกอร์เขาญี่ปุ่น เป็นเบอร์เกอร์เน้นกินแบบจุกนะฮะ แล้วก็จะมีอาหารทานเล่นพวกเฟรนช์ฟรายนักเก็ตเอ็นไก่ไก่กรอบพวกนี้ฮะแล้วก็ จะมีเครื่องดื่มก็จะมีเตออนะครับ ชานะฮะชาเราชาของเราก็จะเป็นชาชาอามัดทีซึ่งชานี่มาจากลอนดอนนะฮะ ครับก็อยากให้มาลองนะครับ ชาที่มีความแตกต่างจากร้านอื่นครับ
ท่านผู้ชมครับผมมาเจอกับผู้ร้ายวันนี้ครับไม่ไม่ใช่ <laughs> อ้าวเธอมาด้วยเหรอสวัสดีค่ะเอาไว้พระแต่ลูกนี่ อ่า
ไหว้แม่ชีได้ไหม
ไว้แม่แม่ชีแม่ชียังไงผมยาวนะฮะอ่าแต่ว่าโกนแล้ว
โกแล้ว
โกนแล้วนะฮะนี่คนดังนราธิวาสครับ
คนดำค่ะ
ฮะคนดังปัตตานี
เฮ้ย มีไฟไม่ดำแล้ว
นะ
อ่ามีไฟไหมไฟแดง
อ่า
อันนี้วันนี้กินอะไรครับ อันนี้ทานอะไรครับ
อันนี้ทาน
ถ้าขนมปังค่ะวันนี้
อ๋อขนมปังอร่อยไหมครับ
เป็น เป็นเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เขาญี่ปุ่น
ภาษาอังกฤษว่าไงนะเบอร์เกอร์อ่าญี่ปุ่น
เบอร์เกอร์
mountain เหรอ
ใช่ Japan Mountain
Mountain Japan
<laughs> ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาเจอไอดอลนะครับ
ครับผม
นะฮะไปดูว่าอะไรอร่อยเนาะ สั่งอันนั้นแหละ
อร่อยทุกอย่าง อันนี้อร่อย
เฮ้ยอันนี้กี่บาท
เจ็ดสิบกว่าบาทเอง
เจ็ดสิบเก้า
ถูกถูกถูกมากเลยนะมันเป็นเบอร์เกอร์
เอ๊ะ
homemade อ่ะ
เหรอ
ใช่
นี่ทำเองใช่ไหม
ถือถือว่าคุ้มราคานี้คุ้ม
คือทุกอย่างมันก็ทำเองนั่นแหละอ่าโอเคเลยนะไม่ถามจริงๆอร่อยไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้กินเลย
ไม่ผมกินแล้วอร่อย
<laughs> อร่อย
เนื้อเนื้ออร่อย
อ่ะ คุณสั่งอันนี้เดี๋ยวผมสั่งตัวอื่น
ได้
มีอะไรแนะนำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยอร่อยอร่อยที่สุด
ไทยญี่ปุ่นอร่อยที่สุด
อืม อร่อยนี่
Sedap dah.
อืมสุดยอดสุดยอด
Sedap dah, dek.
อร่อยมากเลย
Dek, tu.
Ni sedap dak dek tu.
อ่ะ
เป็นตอนที่
โอ้ท่านผู้ชมครับมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ
บิสมิลลาห์ใช่ป่ะ
หัวกระโปะครับหรือว่าหัวข้าวเกรียบ หัวข้าวเกรียบทอดนะครับอร่อยที่สุดในปัตตภีถ่ายรูปเมื่อกี้เนี่ย
Apa tu?
ไอ้นี่ชาอะไรวะ
Capish. Ni Meko Meko ni. Ni.
ชาอะไรอ่ะ
Coba ogo tu.
ชาพีช
Eh ni.
แปลว่าอะไรชาพีช ท่านผู้ชมดูนะครับชานี้อร่อยที่สุดในมรบตกแล้วครับ
Tu derah tu derah tu dah. Sudah lidah.
ตาว่าเฮบเบ อร่อยครับมีความหวานอยู่ในในน้ำชาด้วยน้ำชาที่นี่แปลกท่านผู้ชมครับเวลาหวานเนี่ยจะหวานเท่ากันเลยนะไม่เหมือนชาบางที่นะครับจะหวานเฉพาะตรงนี้ตรงนี้แต่ที่นี่เนี่ยหวานเท่ากันเลยครับลองดูอีกนะ
Sudah lidah.
เอออร่อยอร่อยมากเลยวะ
Ada pula, ada pula, ada. Ada pula, ada. Ah, ah, bagi pula, bagi pula.
รักเที่ยวละรักเที่ยวละอ่ะ เอ๊ะรักเที่ยวละ อ่ะ
Ayo, dia pun dia tak tak malu.
เอ๊ะ อะไรมาแล้วตัวบุเลย
Ada tu ketuk. Ada tu pada ketuk.
ดูดูอันนี้คงจริงอ่ะดูคงจริงเขาจะ อ่ะ
Makan kelah-kelah.
เป็นไงบ้างครับครับ อ้าวจริงๆในแก้วแก
โคกแน่เลย
ไม่ใช่ไม่จะไปกินทำไมก๊กในแก้วแก้ว
ว่า
เออโควิดอยู่นี่ เนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องยีนะเวรุ่งเวรุ่งเวรุ่งของเรานะอ่ะ
Kali gua dah tiup kalau dah.
ไม่ไม่ยีไปทำ
Eh,
เดี๋ยวจริงๆจะได้ก็กี่อ่ะหนึ่งสองสาม
วิ่งอ่ะนี่เบ Aku tunjuk dah boleh boleh. Udah semua tu baik ni.
อร่อยไหมเออ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อืม อร่อยอร่อย
อ่านะฮะท่านผู้ชมครับในค่ำคืนนี้เนี่ยเรามาที่ร้าน
ใช่
ร้านรีแลกซ์ของเขาญี่ปุ่นที่นี่นะครับน้องวัยรุ่นนะครับเยาวชนเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็เปิดร้านเล็กๆนะครับเป็นบรรยากาศที่เหมือนกับเราไปที่ไหนนะ
ถ้าอะไรนู่นนี่
เราไปที่หาดใหญ่ใช่ไหม ไปหาดใหญ่แล้วไปกินร้านน้ำชานะครับ เอ่อ ได้บรรยากาศนะครับก็อีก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 บรรยากาศหนึ่งนะครับ
ทำไม่ได้ ก็มี
แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับผมมาคืนนี้นะครับ
บ้านก็จะมี พอทำเสร็จปุ๊บ
มาเจอกันโน่น
ให้
ไอดอลของผมนะครับน้องยีนะครับวัยรุ่งไปไหนนะมานั่งคุยงานอยู่ที่นี่แล้วก็
อาจจะเชิญคนที่แบบ
ทีมของสื่ออิสลามนารานะครับอันนี้จริงเราเองก็ไม่ได้นัดมานะครับแต่ว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยอัลลอฮ์
อะไร
ได้ให้เรามาเจอกันนะครับ
คือประมาณแบบ
เนี่ยก็ก่อนที่ เรา
case study แต่ละคนต่างกัน
จะกลับไปนอนนะครับเราก็มา
บางคนก็ วาง
เสวนาก่อนนะครับ
วางโลโก้สั้นไปอย่างเงี้ยเราก็จะคอมเมนต์แล้วก็น้องๆอ่ะ
ไอ้ยา ก่อนนะ
นี่น่ะ
จ่ายแล้วนะ
เฮ้ย
อ๋อไม่เป็นไรจ้า
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยี่ฝากเพจผมหน่อยเกาะกระแสหน่อยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ BANG SAY นะฮะ
เพลงเนี้ย
ก่อนร้องร้องเพลงหน่อยแหละ
ร้องเพลงอะไร
BANG SAY
ไอ้ยะอากิอากิแป้ว
<laughs>
ไอ้ยะแน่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 แป้ว
เอาไม่ใช่ ก็ติดตาม BANG SAY หน่อย
ไอ้ยะอากิเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์เพจ BANG SAY ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เจอกันวันที่สิบสอง
ครับที่ไหนขอบคุณมากโอเคครับกลับบ้าน
ไอ้ศรีสาคร
จ้าจ้าขอบคุณมากครับ